จากคลิปที่แล้ว พวกเราได้นอนกางเต็นท์กันที่เกาะเตียบที่อยู่ในจังหวัดชุมพรเป็นเวลาหนึ่งคืน ตกตอนบ่าย พวกเราก็เก็บสัมภาระเพื่อเปลี่ยนที่นอนไปนอนกันที่บ้านกูดที่อยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นชายหาดอีกที่หนึ่ง ที่มีความสวยงามเงียบสงบ น้ำใสทะเลสวย เหมาะกับคนที่ต้องการความเงียบสงบ หลีกหนีความวุ่นวาย เพื่อการพักผ่อนอย่างแท้จริง ร่วมเดินทางไปสูดอากาศอันบริสุทธิ์ไปพร้อมๆกับพวกเราได้ ในเว้าแล้วกะไป สนับสนุนโดยร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำคุณบิวประตูน้ำหลังตึกใบหยก บริเวณปากซอยแสงการ ร้านก็จะอยู่หน้าเซเว่นเลยนะครับ ที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวหลากหลายเมนูให้ได้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้ง หรือข้าวต้มหมูเด้งร้อนๆเราก็มี ร้านเปิดบริการตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงก็หมดแล้วครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็เชิญมาลิ้มลองความอร่อยกันได้ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำคุณบิวประตูน้ำหลังตึกใบหยก มากันได้เลยนะครับบ่ายโมงกว่าๆเราก็เดินทางมาถึงหาดบ้านกูดแล้ว ขับรถเข้ามามาเจอตรงสามแยก ถ้าเลี้ยวทางด้านซ้ายก็จะเป็นหาดทางสาย แต่ถ้าเลี้ยวมาทางด้านขวาก็จะเป็นหาดบ้านกูด แล้วก็ขับรถเลาะริมทะเลมาเรื่อยๆ ก็จะมาเจอกับทานวลาบีชรีสอร์ท ที่พักที่เราพักกันประจำเมื่อเรามาเที่ยวหาดบ้านกูด หาดบ้านกูดทอดตัวยาวประมาณ สิบสอง กิโลเมตรเป็นเสี้ยวพระจันทร์ ตลอดแนวหาดนอกจากจะมีถนนขนาบข้างไปกับหาดทรายและทะเลแล้ว เบื้องหลังยังมีรีสอร์ทที่พักหลากหลายสไตล์เอาไว้บริการมากมาย
ตอนนี้เราก็ได้ย้ายมาจากชุมพรเกาะอะไรนะ
เกาะเตียบ
เกาะเตียบย้ายมาอยู่ที่ประจวบอยู่ที่บ้านกูดกัน
อืมที่เดิม
ที่เดิม
เมื่อเคยมาที่นี่เมื่อเดือนมีนา
อืม
ต้นปีหกเจ็ดตอนนั้นมาก็อย่างเงี้ยสวยเงียบสงบเหมือนเดิม
Wow.
หาดดีน้ำดี
จริงๆแล้วเราจองไว้ที่เกาะเตียบสองคืนนะ
เออ
แต่ไปไปไปไม่รอด
ไปไม่รอดครับ
ก็เลยยอมเสียเงินทิ้งไปคืนหนึ่ง
ใช่
ย้ายกลับมานี่ดีกว่าเหตุผล
น้ำไม่ไหลครับ
ตั้งแต่
ตั้งแต่น่าจะเป็นตีสามตีสี่ของกลางคืนละเพราะว่าผมเข้าตื่นขึ้นมาปุ๊บน้ำรู้แล้วว่าน้ำไม่ไหลไอ้เราก็นึกว่าแป๊บเดียว
อือฮึ
ปาไปเที่ยงก็แล้ว
อืม
บ่ายก็แล้ว
สรุปว่า
ย้ายดีกว่า
อยู่ไม่ได้เพราะเรามีเด็กน้อยมาด้วยสงสารลูก
อยู่ไม่ได้ครับ ก็ถามถามเขาที่ว่าทำไมน้ำไม่ไหลเขาบอกมันเป็นเรื่องเรื่องกิจวัตรประจำวันปกติ
ครับ อืม
ก็ปกติ
แต่เขาไม่ได้แจ้งลูกค้าไงเขาไม่แจ้งลูกค้าเลยเราก็เลยไม่รู้
อ่า แล้วเราคิดว่าถ้าเรามองในมุมของของคนที่บริหารอ่ะมันต้องมีน้ำสำรองใช่ไหม
ถูกต้องแล้วมึงต้องแจ้งลูกค้าหน่อย
ใช่ต้องแจ้งลูกค้านิดนึงแต่ที่นี่ก็ work เหมือนเดิมน้ำนี่คราวนี้น้ำใสกว่าเดิมด้วย
ไม่เคยไปทะเลที่ไหนแล้วแบบน้ำสวย
Wow.
ใช่
คือคือ นอกจากภูเก็ตแล้วก็เจอที่เนี่ยนะ
ใช่ภูเก็ตเกาะช้าง
อืม
และที่เนี่ย ที่ว้าวหน่อยน้ำโอเคเลยครับ
สวย ได้ดูเนี่ยเนี่ย
นะ
ชายหาดทรายเขาสะอาดมากเขาทำความสะอาดทุกวัน
ใช่ แล้วเรานั่งเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันไม่เหนียวตัว
อืม
ลมมาแต่มันไม่เหนียว
ห้องก็ดีเหมือนเดิม
ห้องก็ดีครับราคาก็
ลดให้ด้วย
สามสามท่าน
สามท่านพันเดียวครับ
หนึ่งใบเทา
อืมครั้งที่แล้วมาพันสอง
ยังไงเพื่อนๆมานี่ก็ทานวลาบีช
รีสอร์ทใช่
รีสอร์ท
มาอันนี้แหละ
คนดูแลน่ารัก
อ่าคุณดูแลน่ารักมาคุยกันได้
คุยง่ายกันเป็นกันเอง
นี่ไงบางคุยกับคนดูอยู่สวัสดีคนดูยัง
น้องสวัสดีก่อนเลย
สวัสดีค่ะที่นี่ดีไหมดีมาก
บางอันนี้แหละน้องเห็นบางพูด
ใช่เหรออ่ะไหนลองพูดสวัสดีผู้ชมดิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ที่นี่ดีไหม
ดีมากค่ะ
ที่นู่นที่นู่นกับที่นี่ที่ไหนดีกว่ากัน
ที่นี่ค่ะ
ที่นี่ที่นี่ชื่อทานวาลาบีชรีสอร์ท
พระรามเก้า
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 รอ
ไกลๆลูกไม่ต้องใกล้
ร้องเพลงด้วยร้องเพลง
มองคนดูด้วยลูก
บุษบาไปหนึ่งเพลงเร็ว
มองคนดูด้วยอ้าว
บุษบาตากลมวายพร้อมยาก
บุษบา ไว้ผมยาเอิด
หรือโตเป็นสาวห้ำไม่บอ
โตเป็นสาว เออ
ใครใครก็อยากสันนิ่งลอม
ที่ อ้าว
บุษบาสวนสมด้วยเก
ด้วยเกินิไกเดี๋ยวดูลิขสิทธิ์ลูกพอแล้วพอแล้วโอเค
น
<laughs> บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
ได้แล้วเชิญด้วย
ฝากรับชมด้วยนะคะพูดเลย
อ้าว
บุษบา
ไม่ใช่ค่ะ เราต้องว่าแล้วก็ไป
ว่าแล้วก็ไป
ไปไหน
ไปหาที่พักกัน
เย้
เป็นมุกเข้าไปอีก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ทุเรียน
ทุเรียนเหรอ ใช่เหรอ แล้วเก็บมาทำไมเยอะแยะเนี่ย
จะเอามากิน
อืม ให้ใครปอกเนี่ย พอดีหน้าหาดที่เราพักมีชาวบ้านมาลงอวนหาปลากัน พวกเราก็เลยเดินไปดูกันสักหน่อย
สารมันนะเบนะ
จับมันก็หางสะบัดแล้วดิเพื่อน
เนี่ยเรามา
นี่คือปลาเออเนี่ยที่บอกคล้ายๆปลาทูอ่ะปลาอะไรวะ
ขอเจ้านายเขา ทำ ทำจอดเรือ
ก็ปลาทูนะ
ใช่เหรอ
ทำเป็น
คีบเหลืองเนี่ยนะ
ขนาดน้อยๆ
พวกปลาหมึกเยอะเลยเนี่ย
เพราะแม่บ้านผมทำอย่างนี้ เมื่อก่อนผมเหมาอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ ผมทำมันโอ้เทียบเราข้างในเนี่ย
เฮ้ยนี่ปลายาวๆคือปลา
ปลากันทูบ
ทูบ
อ๋อ
ทางใต้เขาเรียกปลากระตัก
อ๋อปลากระตักคือหน้าตาอย่างงี้
ทางใต้เขาเรียกปลากระตัก เป็ดประจวบเขาเรียกปลากันทูบ
หนูนี่มีปากเนี่ย
ไม่ก็เรียกปลาเหลี่ยมนี่เลยเนี่ย
ปลาหแหลม โอ้ปลาหมึกเยอะ
โอ้ยมีตั้งสามสีนู่นสีฟ้าสีเหลืองสีเนี่ย
นี่ปลาหมอ
ขอบคุณเนี่ย
แมงกะพรุนนี่ถ้าโดนอันดับแรกต้องทำไงครับ
เนี่ยตายต้องโดน
ทรายร้อนๆเลยทาก่อน
ตายเนี่ย ร้อนนะซึกซึกซึกก็โตกว่านี้
แล้วหลังจากนั้นก็
เอาอีทั่วบรรเทาลงมา
อ๋อได้เลยเหรอครับ
อย่างนั้นก็ได้เข้า
นี่ก็เป็นวิธีเบื้องต้นนะครับของชาวบ้านหากโดนแมงกะพรุน และช่วงนี้แมงกะพรุนก็ขึ้นเยอะซะด้วย
เห็นดินี่ไง
ที่เราเห็นกันอยู่นี้ก็คือแมงกะพรุนถ้วยนะครับ แมงกะพรุนถ้วยก็มีอยู่หลายหลากสี แต่เจ้าตัวสีเข้มๆแบบนี้จะมีพิษที่รุนแรงกว่าแบบเจ้าตัวใสๆ เห็นชาวบ้านบอกว่าช่วงหน้าฝนแบบนี้จะเป็นช่วงที่แมงกะพรุนถ้วยเข้าฝั่ง เสียดายพวกเราก็เลยไม่ได้เล่นน้ำกันเลย กะว่าจะเล่นน้ำกันตอนเย็น ตกตอนเย็นแม่บิวกับน้องเชอ ก็ยืมมอเตอร์ไซค์ของทางรีสอร์ทเพื่อไปที่ตลาดและซื้อกับข้าวเย็นมากินกัน หากมองจากแผนที่จะเห็นได้ว่าหาดบ้านกูดตั้งอยู่เกือบท้ายสุดของชายหาดของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อยู่ในเขตตำบลธงชัย อำเภอบางสะพาน ห่างจากหัวหินประมาณ สองร้อย กิโลเมตร และจากกรุงเทพประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ที่หาดบ้านกูดมีร้านอาหารหลากหลายสไตล์ให้ได้เลือกสรร รวมไปถึงตลาดสดที่อยู่ไม่ไกล เย็นนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปด้วยมื้อเย็นและพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ เมื่อคืนฝนตกปล่อยๆ เลยทำให้เช้านี้ท้องฟ้าดูมืดครึ้ม แต่ไหนๆมาถึงทะเลทั้งที ถ้าไม่ลงไปเล่นน้ำทะเลก็คงจะเหมือนมาไม่ถึงหาดบ้านกรูด พวกเราก็เลยลงไปเล่นอยู่ใกล้ๆชายฝั่ง และคอยระวังแมงกะพรุนที่มากับน้ำด้วย ส่วนแม่บิวก็กำลังตะเตรียมอาหารเช้าเอาไว้ให้พวกเราได้รับประทานกัน เล่นน้ำเสร็จพวกเราก็ขึ้นมากินข้าวกันครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็นพนักงานต้อนรับและเป็นบอดี้การ์ดให้กับพวกเรา
โทน อู้โทนไปนู่นอู้ อู้ เอออู้เอา เออ
ยุไม่ได้เลยพร้อมลุยตลอด ทานข้าวเสร็จน้องเชอก็อยากจะถ่ายคลิปลงตอตอ
เอานะเดี๋ยวบางจะเคาะแล้วนะ
ก็เลยมาให้บังถ่ายให้ สรุปแล้วผลออกมาก็เป็นแบบนี้ละครับ สิบโมงกว่าๆ พวกเราก็เช็คเอาท์ออกจากทันวลาบีชรีสอร์ท และจะกลับมาหาใหม่นะครับ ขับรถเลียบชายทะเลไปเรื่อยๆ ก็สังเกตเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่สร้างอยู่บนเนินเขาติดกับริมทะเล
ป้านะ
แม่บิวก็เลยอยากจะขึ้นไปทำบุญ
ป้าจะไปวัดที่อยู่บนเขา
ป้าขาจะไปวัดที่อยู่ตรงเขาอะค่ะ
ไหว้พระสักหน่อย
ไปทางไหนคะ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหมีมา
พระพุทธกิตติสิริชัยนั้นเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิก่ออิฐถือปูนลงรักปิดทอง มีพระพักตร์ที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา และมีริ้วจีวรที่สวยงาม แบบศิลปะคันธราช มีพระปรมาภิไธยย่อของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถประดับไว้บนผ้าทิพย์ องค์พระมีหน้าตักกว้างห้าวา สูงเก้าวา ประวัติการสร้างพระพุทธกิตติสิริชัยนั้นกล่าวว่ามาจากจิตศรัทธาของชาวบ้านที่ได้ร่วมกันสร้างขึ้น เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวันมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า วัดทางสายตั้งอยู่บนยอดเขาธงชัยริมทะเลบ้านกูดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นวัดเก่าแก่และสำคัญ ซึ่งมีปูชนียสถานและปูชนียวัตถุคู่บ้านคู่เมืองอันเป็นที่เคารพสักการะอย่างแพร่หลาย โดยวัดแห่งนี้เป็นที่ตั้งของพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ ที่มีความงดงามอลังการ สร้างขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวโรกาสขึ้นครองราชย์ครบห้าสิบปี
นี่คืออะไรพักกินไอติม
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เดินขึ้นมาไกล เร็ว
ไหวไหม ไหวไหมน้องเชอ
เธอไหวป่ะ ไหวป่ะ หวยสัญจร
Let's go!
Wow.
และมีความเชื่อกันว่าหากได้มาสักการะพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศและพระพุทธกิตติสิริชัยบนยอดเขาธงชัย ซึ่งเป็นชัยภูมิแห่งพลังอันเป็นมงคลสูงสุดแล้ว จะได้รับอานิสงส์อย่างแรงกล้านำพาให้ชีวิตมีแต่ความเป็นสิริมงคลอยู่ร่มเย็นเป็นสุข และประสบกับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต กล่าวกันว่าเทือกเขาธงชัยนั้นมีลักษณะที่ดีตามความเชื่อแบบโหราศาสตร์แบบจีน นั่นคือมีลักษณะเป็นหัวมังกร โดยมีลำตัวคือชายหาดบ้านกูด ที่ทอดยาวจนถึงปลายทางก็คือหาดแม่ลำพึง ที่อำเภอบางสะพาน อีกทั้งยอดเขาธงชัยเปรียบเสมือนลักษณะคล้ายกับหลังเต่าที่ยื่นออกมาในทะเล โดยในตำราจีนถือว่ามังกรและเต่านั้นคือสัตว์ประเสริฐและเป็นมงคล ดังนั้นผู้รู้หลายท่านจึงลงความเห็นว่าที่นี่เหมาะสมที่จะสร้างปูชนียสถาน อันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ และพระพุทธกิตติสิริชัย เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ประเทศชาติ และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ว้าวออกมานี่เจอทะเลเลยครับ
ให้ประชาชนได้สักการะกันสืบไป
วันนี้ท้องฟ้าอากาศมืดครึ้มนิดนึงเพราะได้ข่าวว่าพรุ่งนี้จะมีพายุเข้า
วันนี้วันที่
สอง
เดือน กันยา
กันยา
เมื่อเช้าฟังข่าวกรมอุตุบอกวันที่สามถึงวันที่ห้า
อืม อืม ดีแล้วมาก่อน
ใช่จะเข้าแต่ไม่มีแดดเลยนะ ดีไม่ไม่ร้อน ที่นี่ชื่อวัดบางเสาแม่
หรือเปล่าหรือว่ายังไง
อุ้มดูหน่อยบอกปลาหน่อย
นั่ง
เออมีรูปฝรั่งมาตั้งนี่น่าจะเป็นเทวดาใช่
ใช่ปางเทวดา
เป็นพระเหรอ
อันนี้คือหน้าเทวดาใช่
อ๋อ
พระแต่เป็นหน้าเทวดาอู้สวยสวย
ไหว้พระทำบุญเสร็จแล้ว พวกเราก็เดินทางกันต่อเลยครับ
ไม่เคยมาเหรอลูกเพิ่งมา
เพิ่งมาจ้ะ
แล้วนี่จะไปไหน
ก็เข้ากรุงเทพแล้วเมื่อวานไปนอนชุมพร
โอ้
นอนชุมพรแล้วก็มันเอ้ยเมื่อวานซืนไปนอนชุมพรแล้วก็วันนี้มานอนประจวบ
เนี่ยเดี๋ยวลูกลงนี่นะพอถึงพื้นล่างนะไปฝ่าเลย ไม่ต้องย้อนไปทางนู้น มันจะไปออกอ่างทอง
อ๋อเหรอครับ
ไม่ต้องยูเทิร์นด้วย
ครับ ขอบคุณครับย่า
โชคดีลูกโชคดี
สวัสดีครับ
พอถึงตัวเมืองเพชรบุรีแม่บิวก็ได้ขอแวะสักการะพ่อปู่เพชรคีรีมหามุนีศรีสุโธนาคราชที่วัดถ้ำแจง หลังจากแม่บิวได้โชคลาภมานิดหน่อย
นะครับเมื่อเขียนเสร็จแล้วก็ไปจุดธูป
ต้นเดือนแบบนี้ที่นี่ก็จะมีพานพุ่มเยอะนิดนึงนะครับ เสร็จจากวัดถ้ำแจงแล้ว พวกเราก็ต้องแวะมากินอาหารป่ากันที่ครัวลุงน้อย ที่จะมาที่นี่กี่ครั้งเราก็ต้องแวะกันทุกครั้ง เพราะติดใจในรสชาติอาหารที่จัดจ้านของลุงแก
อ๋อไม่มีช้อนยาวเหรอ เหรอ เออเนี่ยช้อนยาว
ทริปนี้พวกเราได้ไปกันในช่วงต้นเดือนกันยายน ก็แอบเป็นห่วงระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่เหมือนกัน
โอ้โห สมชื่อ ตลาดทะเลไทยจริงๆ มีน้ำขึ้นแรงนะเนี่ย
ส่วนทริปนี้การเดินทางของพวกเราก็ได้จบลงแล้ว ส่วนคลิปหน้าพวกเราจะไปที่ไหนกันก็ฝากเพื่อนๆติดตามพวกเราด้วย ในเว้าแล้วกะไป